แคนแก่นคูณเนี่ย
ถ้าร้องเพลงผมสู้ผมไม่ได้หรอก <laughs> แต่ถ้าความหล่อถ้าอายุเท่าอายุรุ่นเดียวกันท่านหล่อกว่าผมนะ <laughs>
อยากรู้ว่ามนแคนกับท่านแม่ทัพภาคสองหน้าตาเหมือนกันไหมว่าใครจะหล่อกว่ากัน
เคยเห็นไหมครับคือสองตัวจริงไหมแม่ทัพ
แม่ทัพสองตัวจริงไม่เคยเห็น
เห็นแต่ใน
เห็นแต่ในโทรศัพท์กับทีวีให้แม่ทัพสู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้เอ่ออะไรล่ะ ดูแลประชาชนชาวไทย ทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อยากให้แม่ทัพเกษียณไหม
ไม่อยากอยากให้ต่ออายุไปอีกนานๆจะได้จัดการกับพวกเขมรให้หมดพวกอะไรเรียก
อยากจะรู้ว่ายังไง
รู้สึกว่านึกว่าแม่ทัพภาคสองมาเล่นค่ะ ตอนนี้น้องแยกไม่ออกเลยว่าอันนี้แม่ทัพภาคสองหรือว่ามนแคนค่ะ เพราะว่าเหมือนกันมากกำลังใจให้ค่ะ เนื่องจากพ่อหนูก็อยู่คนที่รบแนวหน้าเหมือนกันค่ะ พ่อหนูก็เป็นทหารค่ะ พ่อหนูก็อยู่ชายแดนค่ะ ตอนนี้หนูเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนค่ะ หนูเป็นกำลังใจให้สุดๆเลยค่ะ
ต้องบอกว่าดีใจและขอบพระคุณท่านมากที่ไม่ที่ที่เมตตาระวังรถนะครับไม่ไม่รังเกียจครับผมเองดีใจมากๆเลยยังหาโอกาสไปกราบท่านครับ
จริงๆ
ดูไล่ไล่กันเลยผมสู้ท่านไม่ได้นะ
ฝากถึงแม่ทัพยังไงบ้าง
ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำงานก็ขอให้ท่านมีความสบายใจนะครับอยากให้ท่านอยู่กับพวกเรานานนะครับครับดีใจและขอบพระคุณมากเป็นเกียรติอย่างสูงครับท่านท่านเมตตาท่านไม่รังเกียจนะครับศิลปินลูกทุ่งบ้านบ้านนอกอย่างพวกเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านท่านมากนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดีซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ